สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้กันเรื่อง ระบบประสาท หรือที่เราเรียกว่า Human Nervous System นะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะของระบบประสาทนะคะ ว่าระบบประสาทเนี่ยมีอวัยวะใดบ้างนะคะ แล้วแต่ละอวัยวะนะคะทำหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะนักเรียนนะก่อนอื่นนะคะนักเรียนนะคะ เรามาดูที่จุดประสงค์ของบทเรียนกันนะคะ จุดประสงค์บอกว่าให้ระบุและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะระบบประสาทส่วนกลาง และระบบประสาทรอบนอกนะคะ นี้นะคะให้นักเรียนไปดูก่อน คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ เป็นเกม ยี่สิบสี่ นะคะ กติกามีอยู่ว่าจะมีตัวเลขให้นักเรียน สี่ ตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลข หนึ่ง ถึงเลข เก้า นะคะ นักเรียนจะต้องนำตัวเลขทั้ง สี่ ตัวมาบวก ลบ คูณ หรือหาร วิธีการใดๆก็ได้นะคะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะอ่าเราไปดูตัวอย่างกันสิคะว่าทำอย่างไร เช่น ให้ตัวเลขมา สอง หก ห้า สี่ นะคะ ให้นักเรียนลองคิดสิ ใช้สมองลองคิดสิว่าทำอย่างไรคะจะให้เลขเหล่านี้ ออกมาในคำตอบ ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นอ่าเขาก็นำห้า มาคูณกับ สี่ นะคะ ได้ ยี่สิบ แล้วไปบวก หก ลบ สอง หก ลบ สอง เป็นเท่าไหร่คะ เหลือ สี่ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ อ่า นะคะ นักเรียน ในเกมนี้นะคะ นักเรียนคิดว่า ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ อ่า เราใช้อะไรบ้างนะคะ ในการที่จะได้คำตอบของเกม เราก็ต้องใช้ความคิดความจำนะคะ แล้วก็เหตุผลนะคะ โดยการตัดสินใจเนี่ยอาศัยกระบวนการของ สมองนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าสมองคืออะไรนะคะอ่าใครๆตอบได้บ้างคะนักเรียนว่าสมองคืออะไรนะคะ สมองนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญของระบบประสาทนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนกันมากเลยนะคะ โดยสมองจะทำงานร่วมกับโครงสร้างอื่นๆนะคะของระบบประสาท เพื่อควบคุมการทำงานของร่างกายเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หรือว่าการหายใจนั่นเองนะคะนักเรียน มีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามนักเรียนนะคะ ถามว่านักเรียนคิดว่าระบบประสาทนะคะของเราประกอบไปด้วยอวัยวะใดบ้างนะคะอ่ คุณครูให้เวลาคิดสามวินาทีรอเล่นนะคะให้เวลาคิดสามสิบวิดูสิใครจะคิดได้บ้างนะคะ อ่าแล้วก็หมดเวลาสามสิบวินาทีนะคะมีบางคนตอบถูกนะคะนักเรียนระบบประสาทนะคะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะคะนั่นก็คือส่วนที่หนึ่งสมองของเรานั่นเองนะคะส่วนที่สองก็คือไขสันหลังซึ่งอยู่บริเวณสันหลังและส่วนที่สามก็คืออ่าอะไรเอ่ยนักเรียนก็คือ เส้นประสาทนั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่ทั่วร่างกายของเราเลยนะคะของนักเรียนก็มีใช่ไหมคะอ่าหรือว่าใครไม่มี มีกันทุกคนนะคะนักเรียนทีนี้เราไปดูกันบ้างนะคะว่าระบบประสาทนะคะคืออะไรนะคะระบบประสาทชื่อภาษาอังกฤษว่า nervous system นะคะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานและรับ ความรู้สึกของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายรวมถึงความนึกคิด ของเราและอารมณ์ของเราด้วยนะคะต่อไปเราไปดูสมองนะคะหรือว่า brain นะคะ รูปร่างหน้าตาของสมองนะคะก็จะเป็นดังภาพนะคะนักเรียนดูภาพไปด้วยนะคะซึ่งคุณครูถามก่อนว่าสมองเนี่ย brain มีกี่ส่วนคะนักเรียนอ่าเก่งมากเลยนั่นก็คือสามส่วนนะคะนักเรียนมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ สมองมีสามส่วนด้วยกันก็คือสมองส่วนหน้าหรือว่า forebrain นะคะต่อไปในส่วนที่สองก็คือสมองส่วนกลางหรือว่า midbrain นะคะและสุดท้ายนะคะก็คือสมองส่วนท้ายหรือที่เราเรียกว่า hindbrain นั่นเองนะคะนักเรียนทีนี้เราไปดูสมองส่วนหน้านะคะประกอบไปด้วยกี่ส่วนอะไรบ้างนะคะ ก็ประกอบไปด้วยสามส่วนเช่นเดียวกันกับระบบประสาทเลยนะคะ สมองส่วนหน้านะคะ forebrain นะคะประกอบไปด้วย cerebrum นะคะทาลามัสและก็ไฮโปทาลามัสนะคะ แต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ cerebrum นะคะก็คือทำหน้าที่ในด้านความคิดความจำเชาวน์ปัญญานะคะเป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสการพูดการมองเห็นแล้วก็การรับรสต่างๆนะคะนักเรียนอ่าดูซิ cerebrum พูดไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะคะนักเรียนช่างเถอะเนาะ ทีนี้ เราไปดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีชมพูนักเรียนเห็นไหมคะดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสมองใหญ่นั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดู ทาลามัสคืออะไรนะคะ ทาลามัสนะคะเป็นส่วนของสีส้มๆนะคะ ล้อมรอบไปด้วยสีม่วงนักเรียนเห็นภาพไหม ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวบรวมกระแสประสาทที่เข้าออกและแยกกระแสประสาทไปยังสมองของเรานั่นเองนะคะ
และส่วนสุดท้ายของสมองส่วนหน้านั่นก็คือไฮโปทาลามัสนะคะ เป็นศูนย์ควบคุมกระบวนการต่างๆของร่างกายนะคะ เช่นควบคุมความหิว ความดันโลหิต ความต้องการทางเพศ การหลั่งฮอร์โมนของต่อมไร้ท่อ และการแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะ
ต่อไปนะคะเราไปดูสมองส่วนกลางนะคะ หรือที่เรียกว่า midbrain นะคะทำหน้าที่อะไรสมองส่วนกลางนะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็น แล้วก็การได้ยินและก็การสัมผัสนั่นเองนะคะนักเรียน และสมองส่วนสุดท้ายนั่นก็คือ hindbrain hindbrain ทำหน้าที่อะไรนะคะนักเรียนก่อนอื่นเราไปดูซิว่า hindbrain ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะดูภาพนะคะ hindbrain ประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆเช่นเดียวกันกับสมองส่วนหน้านะคะนักเรียนประกอบไปด้วย pons แล้วก็ medulla oblongata นะคะ แล้วก็ cerebellum นะคะชื่อจะคล้ายๆกับ cerebrum นั่นเองนะคะนักเรียนอย่าสับสนนะคะอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งสมองส่วนท้ายเราเรียกว่า hindbrain นะคะประกอบไปด้วย pons แล้วก็ medulla oblongata นะคะแล้วก็ cerebellum นะคะนักเรียนอ่า pons ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะคะนักเรียนดู pons นะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคี้ยวอาหารการหลั่งน้ำลายการเคลื่อนไหวของใบหน้าและสุดท้ายก็คือควบคุมการหายใจนะคะเป็นส่วนสำคัญนะคะนักเรียน ต่อไป medulla oblongata คืออะไรนะคะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติเช่นการหายใจ ความดันโลหิตการกลืนการจามการสะอึกและการอาเจียนเป็นต้นนะคะ และส่วนสุดท้ายของสมองส่วนท้ายนะคะก็คือ cerebellum นะคะทำหน้าที่ประสานการเคลื่อนไหวของร่างกายและควบคุมการทรงตัวของร่างกายนะคะส่วนนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะนักเรียนหรือที่เราเรียกว่าสมองส่วนน้อยนั่นเองนะคะ เอาไม่ใช่ค่ะขอขออภัยค่ะนักเรียนไม่ใช่สมองส่วนน้อยแต่เป็นสมองน้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดู ไขสันหลังกันบ้างนะคะ เป็นส่วนที่ยื่นต่อจากสมองส่วนท้ายนะคะ ลงมาที่หลัง สีเหลืองๆนะคะ นักเรียนเห็นไหมสีเหลืองๆเนี้ยจะอยู่ในกระดูกสันหลังของเรานะคะ จะเรียกว่าไขสันหลังนั่นเองนะคะ นักเรียนเราไปดูกันซิว่าไขสันหลังเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะอ่าไปดูซิ ไขสันหลังนะคะ เป็นอวัยวะที่เป็นท่อยาวผอมนะคะ ซึ่งมีเนื้อเยื่อประสาทเป็นส่วนสำคัญนะคะ ได้แก่เซลล์ประสาท นะคะ และเซลล์เกลีย หรือเซลล์ที่ช่วยค้ำจุนเซลล์ประสาทนะคะ ซึ่งในไขสันหลังนะคะ จะเป็นส่วนที่ยาวต่อลงมาจากสมอง ซึ่งได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ นักเรียนอ่าทีนี้สมองและไขสันหลังรวมกันเป็นระบบประสาทกลางนั่นเองนะคะ นักเรียน หน้าที่หลักๆของไขสันหลังก็คือถ่ายทอดกระแสประสาทนะคะ ระหว่างสมองและส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ไขสันหลังนะคะ ยังสามารถควบคุมการเกิดรีเฟล็กซ์เช่น การยกขาทันทีเมื่อเรา เอาเท้าไปเหยียบตะปูนะคะ หรือว่าเอามือไปจิ้มไฟนะคะ เราก็จะชักมือหนีทันที หรือว่ายกมือกระตุกมือหนีทันทีนั่นเอง อ่านักเรียนคะอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูกันนะคะ เรามาดูในส่วนสุดท้ายของระบบประสาทนะคะ นั่นก็คือเส้นประสาทนั่นเองนะคะ เส้นประสาทเนี่ยจะประกอบไปด้วยมัดใยของเส้นประสาทหลายๆมัดรวมกันเลยนะคะทำหน้าที่รับกระแสประสาทจากสมองนะคะ แล้วก็ไขสันหลังของเรานะคะ ส่งต่อไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ จากนั้นอวัยวะต่างๆนะคะ ก็จะส่งผลไปยังสมองและไขสันหลังเพื่อประมวลผลนั่นเองนะคะ นักเรียนอ่า เดี๋ยวเรามาสรุป กันดีกว่านะคะว่าระบบประสาทเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่าทบทวนอีกครั้งนะคะนักเรียนประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือสมอง สอง ไขสันหลัง สาม และเส้นประสาทนะคะ ซึ่งหน่วยย่อยของสมองและไขสันหลังได้แก่เซลล์ประสาทซึ่งประกอบไปด้วยตัวเซลล์และส่วนที่ยื่นออกมาเราจะเรียกว่าเส้นใยประสาทนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจไปบ้างแล้วเนาะสำหรับในเรื่องของระบบประสาทนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมต่อยอดด้วยการทำใบงานที่ เก้า นะคะ ในเรื่องของระบบประสาทนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ นักเรียนอขอให้โชคดีมีชัยในการทำใบงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน